อ่ะฮะกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเจซ่าเหมือนเดิมนะฮะ ก็วันนี้มาที่ปั๊มก็มาเจอพี่ช่างภาพใจดีคนหนึ่งฮะ ก็แกก็ถ่ายรูปให้เรานะครับ ก็ขอบคุณพี่จริงๆนะครับ พี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อกอล์ฟครับ
ชื่อกอล์ฟพี่กอล์ฟสวัสดีครับนะฮะ ฝากเพจพี่ลงที่เพจไหนนะครับ
อ่าชื่อเพจถ่ายตามลมครับผม
อ๋อฮะ ก็
ฝากติดตามด้วยครับ
ฝากทุกคนก็เข้าไปซับไปติดตามในเพจนะ ถ่ายตามอารมณ์มามีรูปสวยๆเยอะเลยฮะ รวมทั้ง ไอ้เขียวของเราด้วย เจ้าโรนินของเรา ฮะ
บนอะไร
อะไร
บนอะไร เอาเยอะ
คุยคนเดียว
ฟังแบตหมดเลย
อ๋อเฮียอาร์ตเฮียอาร์ต แรกๆก็เรียกเฮียสักพักเรื่องจะเฮียแล้วนะ
เรียกอยู่แล้วไม่ต้องเรียก
น้องๆครับผม อาร์ตสายสี่นะฮะล่อสี่ไปเรื่อยนะฮะอาร์ตอะ
ไม่ได้อยู่พุทธมณฑลนะ
ถึงไม่อยู่ก็ล่อสี่ได้นะครับผม ล่าสุดนี้อยากจะเข้าซับเวย์แล้วดูทรงเนี่ยนะ
พนักงานซับเวย์ที่
อืม
เยอะมาก ต้องไปซับเลย
อืม เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาขับรถเล่นนะครับน้องๆครับ ท่านผู้ชมนะครับทุกคนนะครับเราจะไปที่สะพานเจ็ด เสือบดินทร์ ขับรถดูไฟหน่อย นานๆออกที เหมือนพี่อาร์ตแลกทุกวันเลยพี่อาร์ตอ่ะ
เสียงรถอะไรมันหอบอย่างวะนะ
ไม่รู้อ่ะ
หอบเลยแม่เติมมัน หอบจัด
โอ้โห เฮ้ยหมวกใหม่แล้วหรือหมวกในสต็อก
หมวกเก่า เอ็น ยู วี ขายไปแล้ว
ใช่เหรอ
เออจะซื้ออะไรอยู่
ตัวไหนอะ
จะซื้อ ไม่รู้ว่าดูก่อนอาจจะเอา พี ที อ่ะ
ลาย
ใส่โหนกแล้วโคตรสวยอ่ะเห็นไหม
กูเห็นแล้วกูว่ามันดูแปลก
เยี่ยมใส่โหนกใส่ปาก
กูรู้ว่ามันดูแปลกๆนะใส่ที่มันใส่โหนกเพิ่มมาโหนกแต่งคาร์บอนอ่ะใช่ไหม
เออ
เสียงมาร์ทอ่ะ
เสียงม้าเหรอ
เออ
โอ้โหเยี่ยแรงจัด
เฮ้ยกูกุญแจรถไว้ไหนวะ
เอ้ารู้ไหมเนี่ย
เคลียร์แล้วไง เคลียร์แล้วกุญแจรถ
แจรถไปเหรอ
เฮ้ยมึงเอากุญแจรถไปวะเนี่ย นะนะนะ ไอสัตว์
ไม่จริงไม่จริงว่าไม่จริง
เสียเวลาอีกแล้ว เฮ้ยกูถอดกุญแจรถแต่ว่ากูว่ากูไม่ได้ถอดกุญแจรถนะ เหรอพี่ นั่นนะ
ดีๆไปไหน
ไอสัตว์กุญแจรถอยู่ไหนวะ กูจอดรถ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮียครับน้องๆครับ หากุญแจไม่เจอครับน้องๆครับ
นี่อะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้หน้าหมีเอ้ย
ไม่เห็นอ่ะ ผมบอกแล้วมันหล่นมาไง
หล่นได้ไงวะกูไม่ได้ถอดอ่ะ มันแกล้งมันแกล้งกูไอ้สัตว์เนี่ย เดี๋ยวเอาคืน อาร์ตสายสี่ โอ้ย การสะบัดก็อยากได้แต่ไม่ใส่สักที โอ้สิ่งสุด <laughs> สิ่งชิงโอ้ฮะศูนย์เก้านี่พี่ชิงฮะ ชิงสุดหล่อ เพื่อนกันตั้งแต่สมัยมัธยมมาเลยนะ แต่คน จริง สับยกเลย
ตัดข้าวสายตาเลยล่ะ
เออ วัยรุ่นล้อลอย ไปไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย ใจเย็นเพื่อน เฮ้ยวัยรุ่นล้อลอยเว้ย เอาหน่อย หมาป่าหมาป่า หมาป่าขย้ำเหยื่อ สะใจดีว่ะ ซัดอย่างนี้ก็สะใจดีเหมือนกันนะครับผม ฟรีทิ้งไปรอบแล้ว สะพานเกตมีอะไรดีเนาะเนี่ย ถนนแคบๆนี้เราไปได้สบายครับ ปั๊บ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  งับงับ งับงับงับ <laughs> ไปได้ ถ้าศูนย์เก้าไปได้เราก็ไปได้สบายสบายครับผม โอ้โห ไอสัตว์อย่างผิว โอ้ซีดกู ไอ้สัตว์เอ้ย โดดเฉย ไม่ค่อยถนัดไงไม่รู้ <laughs> มันแปลกๆเว้ย เป็นยังวะ เฮ้ย กูซิกูไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โห กระเด็น ไอ้สัตว์ขับไม่รอเพื่อนเลยเฮ้ย ไปแล้วไอ้อาร์ตไปแล้ว
อยากให้น้องมาสักไม่ดีก็ดีของพี่ไม่ใหญ่เท่าเขาใครของเขามันใหญ่เท่าแขนและใครของพี่มันใหญ่เท่าขาน้องบอกชอบบ้านไหนพี่จ๋าและน้องบอกไปกับใครเท่าแขนน้องเคยบอกว่าไม่มีแฟนและน้อง
ต้าคันนี้เอาเรื่องเลยนะเฮ้ยไม่ใช่ดิ
มาหลอกพี่ทำให้น้องจะมาแค่แบบนี้น้องไม่คงมองพี่ไม่ดี
แม็กคันนี้แม่งเอาเรื่องเลยเนี่ย แม็กช่างภาพเราโคตรแรง รถเยอะจัง ไอ้วอ ไอ้สัตว์ขับไม่ขับไม่รอเพื่อนเลยไอ้เหี้ย โอ้โหมึงรอมึงกดไปสองร้อยมึงบอกรอแล้ว จอดเลย มาแล้วมาแล้ว รถเยอะจัดล้อลอยไม่ได้ สี่สี่สัตว์ จะกี่ซีซีก็ไปด้วยกันได้ แต่เขาต้องรอนะ <laughs> สองทุ่มจะสามทุ่มรถยังเยอะอยู่เลยนะเนี่ยเส้นเนี้ย ไอ้วอไม่หล่อไอ้วออีกแล้ว สัตว์เอ้ย มีน้ำเฉยเลยโอ้ยอหย่างวะ ทำไมถนนยังไม่แห้งครับเนี่ย หัวหลุดไอสัตว์ โค้งไม่รับโค้งด้วย ลั่นจ่า ไอ้วอหายแก วัยรุ่นล้อลอย วู้ลานสเก็ตบอร์ด ไอสัตว์วัยรุ่นเมกาเหรอ วัยรุ่นดูไบดีกว่า <laughs> เอ้า ไอ้วอลเมื่อกี้มันขึ้นติดหลังมาเลยนะ
เออไปไหนวะ เพื่อนหลังไม่เปื้อนแล้วเหรอ
ไม่เปื้อน น้ำมันเป็นแค่ฝอย แต่รถเปื้อน นิดนึง
เปิดไฟเฉย
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย มันหายไปไหนวะ เมื่อกี้มันขับตามติดมาเลยนะ
เออ
กูเห็นนะเว้ยก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ย
นั่นไงมาแล้ว
เอา ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเลยไปไหนวะ ฮะ ขึ้นมั้ง
โทรไปหาพี่มาใส่หูฟังอยู่อ่ะ
สัตว์เอ้ย